สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่น CE ยี่สิบแปด นะครับเป็นล้อขอบสิบห้ากว้างเจ็ดนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นงานนะครับ flow forming นะครับก็คือตามที่ล้อติดมาเลย นะครับก็คือ flow forming ก็จะเป็นล้อที่อยู่ระหว่าง ล้อ forged กับล้อธรรมดานะครับก็คือถ้าล้อ forged คือน้ำหนักมันจะเบาสุดนะครับถ้าล้อธรรมดานั้นน้ำหนักมันจะมากสุดถ้า flow forming มาอยู่ตรงกลาง นะครับตัวนี้เป็นลาย CE ยี่สิบแปด นะครับก็เป็นจุ๊บเลดด้วยนะครับก็แข็งแรงนะครับสวยงามนะ นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบสิบห้ากว้างเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขอบสิบห้านะครับกว้างเจ็ด นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบห้านะ นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบห้านะครับสี่รูหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็สติกเกอร์เห็นไหมครับ Flow Forming Technology นะครับอ่านะครับก็ล้อผม turn มากับคุณลูกค้าแหละนะครับสวยๆใหม่ๆนะครับน้ำหนักก็ไม่ไม่เคยเรียกไม่หนักนะนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ อ่าล้อตัวนี้พูดถึงสเปครูน็อตนะครับตัวนี้นะครับเป็นสเปคสี่รูหนึ่งร้อยนะครับเป็นสี่รูร้อยนะก็คือใส่ได้กับรถสี่รูมาตรฐานทั่วไป City Jazz Freed Mio Mobilio Vios Yaris Mazda สองอะไรพวกนี้ได้หมดที่เป็นสี่รูมาตรฐาน นะครับทั้งชุดราคาไม่แพงล้อเปล่าอยู่แค่หลักพัน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับก็ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรนะครับติดถนนใหญ่ ไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ